วันนี้เป็นวันสงกรานต์สรงน้ำพระ นายยอดย่อมเปิดเปิดเปิดประตูเราเลยนะ
โอ้ของใน
ข้างในไหม
นี่แม่ว่าขาขาวๆเฉยเพิ่งเอาไปดึงออกเลย
นี่ใช่ล่ะ
แล้วดึงมาแต่เป็นขาขาว
โอ้แม่นอยู่ในศาลาไหม
ๆเออเดี๋ยวเอาเมื่อบา
เอาเอาแค่หลังละอันเด้เพราะงั้นเอาไปเบิด เพราะกันอยู่น้องกันหลังเดียวเป็นหลังๆนะ
ซุปอยู่กรุงเทพเลยจ้า
ยุ่งเที่ยก็บ่ได้เลยย่องเอาแต่แถวเฮานี่ล่ะ ผมเอาเอาไปเอาไปไทยเอกสารแจกกันเอา
บ่ ฮะ เอาเอาเฮาเอาเฮาไอ้แหละเอาหนึ่งน้อง
นั่นเลย
เอาครอบครัวละอันครอบครัวละอัน
นัดเอาหนึ่งเอาครอบครัวละอัน
เอาไปติดประตูหรือหน้าต่างไหมเอาไป
เอาไปอันเอาแม่ก็สิเอาไปให้ให้สู้เอาไปติดห้องครัวหนึ่ง
ใส่กาวนะไอ้กาวสองหน้าไหม กาวสองหน้าติด
อืมครอบครัวละแผ่นไอ้อะไรอันหนึ่ง
พอละแฟนขอเพิ่นขออาราธนา
อะไรก็เอาเมื่อขอเพิ่นก่อนเนี่ยล่ะ
เอออาราธนานิมนต์ไปดูแลรักษาเฮียนซ่านเด้อปกป้องปกป้องรักษา
เออ เอาเป็นบ่
บ้านก็ว่าไป อัญเชิญอาราธนาก็ดึงเอาเลยปึ๊ดเลยนะ
อันเชิญเพิ่นไปนำเฮา
หอยอยู่นี่บอกค่ะพระอาจารย์
อันนั้นหอยนะตอนปลุกเสกแล้ว
โอ้นี่บ่
เลี้ยวหาเลี้ยวหา
ตั้งแต่หกทุ่มพญานาคด้วยนั่นน่ะเสาหาโยมนี่ล่ะเสาหา เสาหาคือวันเสาร์แล้วก็
อืม
ขึ้นหาค่ำเดือนหาเสาหาไหม
เออเอาอันอะไรเอาหนึ่งหาเอาไปติดเฮือนเฮาอันหนึ่ง
แล้วก็เป็นรูปพระ เป็นพญานาคเป็นพญานาคนะ เออ เบื้องตัวพญานาคแล้วนะตัวพญานาคเป็นเลขหาได้ตัวพญานาค
ปลุกเสกเมื่อใดจ้ะ
ปลุกเสกตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสาม วันที่สิบสองเนี่ยมันเคลื่อนแต่หกทุ่มนะ
เป็นงานหยังจ้ะ
ว่าได้ไปงานยังเหรอกับปลุกเสกก็เชื่อเดินผู้เดียวไหม
อืม
เออตั้งแต่หกทุ่มเลยจนฮอดเมื่อวันที่สิบสามเลยครับ นะที่สิบสามก็เป็นวันใช่ไหม เออ ไม่ได้ยังเออเคยนี่เคลื่อนไว้รีเฮ็ด เออบ่ได้เฮ็ดเปิดเผยเคลื่อนไว้รีเฮ็ดไหมจอบเฮ็ด เออคือมัน งานจังซี่มันต้องจอบเฮ็ดรีเฮ็ดแต่ย่อมเพราะว่ามัน มันเป็นงานแบบ อ่าของขลังพุทธพิเศษไหม เออเลยขังเอาของไว้ผู้เดียวอยู่หั่นเลย เฮ็ดอยู่หั่นล่ะนั่นน่ะเดี๋ยวนี้เปิดเผยแล้วว่านะ ตัวถือว่าโยมเป็นกลุ่มแรกนี่นี่ เออ ผู้ใดมากลุ่มแรกก็ได้ใช่ไหมผู้ใดโยมพวกโยมมากลุ่มแรกก็เลยได้ใช่ไหม แล้วขึ้นเยอะ
เกือบเป็นบ่ทันนะจ๊ะ
ขึ้นอยู่กับโชคชะตาจ้ะ นั่นแหละ
เกือบบ่ทันกลุ่มเฮากลุ่มแรก
กลุ่มแรกก็เลยได้ก็สั่งระเบิดก้อนนะโยมกลุ่มไหนมากก็กลุ่มนั้นได้
เอ้า
อืม
อันนั้นละนั่นน่ะ
เด็ก
เรียกหาเนี่ยตัวให้หนัง ขณะจะให้โม่เขาก็ไปไทยเอกสารก๊อปปี้กันเอา เอาเพราะแต่มาก็ไปไทยเอกสารมาได้เนี่ย วาดได้แล้วก็ไปไทยเอกสารมาก็มาเฮ็ดปลุกเสก
อาจารย์ผู้ขาเอาให้โต่งแผ่นหนึ่งให้ผู้ขาแผ่นหนึ่งให้เบิร์ดแผ่นหนึ่งไปติดล่าง
อืม เออ โอ้ยมันเอาหลายเนาะ
เอาสามแผ่นหนึ่งจ้ะ
นั่นนะก็ยังว่าไปไทยเอกสารเอามาคันนี้แจกหมู่
อยากได้ต้นฉบับเนาะ
อันนี้ไปแจกหมู่แจกญาติไหมอันนี้คือปีนี้ก็เสาหาเพราะได้ปกปักรักษา อ่าครอบครัวน่ะโยมติดนำหน้าต่างก็ได้ติดนำประตูก็ได้
ในรถได้บ่คะนี่
ในรถบ่ได้โยมได้เฉพาะอยู่เรือน
เสร็จปัญหาบ้านจ้ะ
ได้เฉพาะนำเรือนเท่านั้นนำหมู่บ้านนำเรือน
ติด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 ประตู
จ้า
ต้องจะเอาไปติดเงี้ยนั่นนะจ้า
ใส่กระเป๋าเงินสิล่ะ
อืมติดนำเรือนได้อยู่แต่ว่าติด
หมูโตให้หลานเนี่ย
อืมดึงเอาติล่ะก็อันอาราธนาอัญเชิญนิมนต์ไปปกปักรักษาเรือน
เว้าไปนี่
บ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปก็ดึงเอาแล้วตัวเปื้อดแล้วตัว
ที่แหละเว้าเพิ่นว่าอัญเชิญไปปกปักรักษาอยู่เฮือน
เงื่อนข่อยว่ะ
เออ
อืม
แม่ข่อยเอาแล้ว
อันเดียวกันนี่ก็ได้
อืม
อืม
เจ้าก็ไปตีเงื่อนเจ้า
จ้า
คนคนละหลังตัว
คนละหลัง
เดี๋ยว
คือคนละซื้ออยู่ไหม
แม่นอย่าไปติดซับซ้อนกันเดี๋ยวมันกัดกัน